เดี๋ยวฉากนี้ก็ไปลุยกันครับ หลังจากที่เราเล่น ตามเกมที่เขาแนะนำนะครับ อันนี้ผมเลือกแบบว่าเล็งเป้าแล้วก็ยิงอัตโนมัตินะ ไม่ต้องกดปุ่มยิงนะครับ ขอให้เล็งให้โดนนั่นเองนะฮะ นี่คืออะไรเก็บของเหรอ อ๋อ เก็บของ อุ้ย ลบก่อน ปล่อยผีเสื้อก่อนฮะ ออโต้โจมตีไป นอกจากตัวใหญ่แล้วยังมีตัวเล็กด้วยนะ นี่นะครับ ขอแค่เล็งโดนครับมันยิงอัตโนมัติเลยนะ ก่อนที่เราจะเข้ามาตรงนี้มันจะให้เลือกว่าจะยิงแบบว่าออโต้หรือว่ากดยิงเองนะครับ ผมเลือกที่จะให้กดเล็งแล้วก็ยิง
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ติดตามช่องผมด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ และคลิปใหม่ๆนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
อันนี้เราก็มาอยู่ที่เกม Once Human นะครับ กราฟิกผมปรับเป็นสุดเลยนะครับ นี่นะฮะ ตามนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูภายในเกมกัน ตอนนี้ผมกำลังเล่นเกมนี้อยู่นะฮะ ส่วนเสียง ผมก็จะลดอยู่ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกัน นี่นะครับ อันนี้กราฟิกก็ประมาณนี้เลยนะ อ่ะ เดี๋ยวฉากนี้ก็ไปลุยกันครับ หลังจากที่เราเล่น ตามเกมที่เขาแนะนำนะครับ อันนี้ผมเลือกแบบว่าเล็งเป้าแล้วก็ยิงอัตโนมัตินะ ไม่ต้องกดปุ่มยิงนะครับ ขอให้เล็งให้โดนนั่นเองนะฮะ นี่คืออะไรเก็บของเหรอ อ๋อ เก็บของ อุ้ย ลบก่อน ปล่อยผีเสื้อก่อนฮะ ออโต้โจมตีไป นอกจากตัวใหญ่แล้วยังมีตัวเล็กด้วยนะ นี่นะครับ ขอแค่เล็งโดนครับมันยิงอัตโนมัติเลยนะ ก่อนที่เราจะเข้ามาตรงนี้มันจะให้เลือกว่าจะยิงแบบว่าออโต้หรือว่ากดยิงเองนะครับ ผมเลือกที่จะให้กดเล็งแล้วก็ยิง เป็นธนูนะครับ ช่วงแรกของอาวุธ มันมีเหมือนกับว่า สู้กับสัตว์ประหลาดต่างมิติคราฟของสร้างบ้านอะไรประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราตื่นขึ้นมานะครับ จากห้องทดลอง กราฟิกอันนี้ผมปรับสุดเลยนะ ภาพถือว่าสวยนะครับ แล้วก็โทรศัพท์ อันนี้ผมเล่นมาสักพักแล้วนะครับ มันก็ไม่ได้ร้อนมากนะ คือมันร้อนแต่ว่ามันเล่นได้ ไม่ถึงขนาดว่าร้อนจนจับโทรศัพท์ไม่ได้นะครับ อ่ะ นี่ก็เล่นตามเกมไปก่อนนะครับ อ่ะ ภาพก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็มาเก็บของเก็บอะไร ก็เกมนี้ผมไม่เคยเล่นนะ ก็มาลองดูนะครับ เห็นเพื่อนๆว่าสนใจลอง อ่าโหลดเกมนี้มาเล่นหน่อยนะ ก็โหลดมาให้แล้วนะครับ อันนี้เหมือนเป็นบ้านของเรานะครับ จุดที่เราบอกว่าเอาไว้คราฟของหรืออะไรพวกนี้นะครับ ยังไงก็ถ้าชอบ ผมทำคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ภาพถือว่าสวยเลยนะ แล้วก็ตรงเครื่องมือเกมนี่ผมปรับเป็นตัว monster นะครับ ที่มันโชว์สูงสุดเป็น หกสิบ frame rate นะครับ แบตเตอรี่คงเหลือ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ประมาณนี้ ที่เหลือตรงจุดอื่นครับ เกมมันไม่ได้ support การแทรก frame rate นะครับ เกมนี้ยกเว้น พับ จี เกมเดียวนะ ตอนนี้ที่โหลดมาได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปที่บ้านก่อน เป็นยังไงบ้าง เปิดประตูนะครับ อ่ะ ก็มาคุยกับตัว อารมณ์เหมือนตัว เอ็น พี ซี ในบ้านนะครับ แต่เกมนี้มันเกมภาษาอังกฤษนะครับ ไม่ใช่ภาษาไทยนะ เนื้อเรื่องก็เลยอาจจะไม่เข้าใจเวลามีคำถามอะไรพูดมาก็ ตอบไปมั่วๆนะ ผมก็ไม่ได้ ไม่ได้แปลมาเท่าไหร่ เพราะว่ามันเยอะนะครับ กดอันแรกมันให้หมดเลยนะครับ <laughs> นะประมาณนั้น อันนี้เหมือนเป็นอารมณ์เหมือนผีเสื้อที่คอยช่วยเราต่อสู้นะ เวลาเราเจอศัตรูอะไรพวกนี้นะครับ ปิดประตูก่อน โอเค นี่ก็เป็นเหมือนบ้านเรานะ คราฟของ อันนี้ชั้นล่างนะ ชั้นบนยังไม่ได้ขึ้นเลย เดี๋ยวขอขึ้นชั้นบนก่อน วิวดีนะ น่าเป็นโฮมสเตย์ได้ครับ วิวสวยครับ น่าจะเล่นน้ำได้นะ ในชั้นสองนะครับ อ่ะ กด supply เปิดกล่องดูนะครับ เก็บมาให้หมดแล้วก็ได้นะครับ นี่ฮะ take all นะครับ craft ของ craft อาวุธอะไรพวกนี้นะครับ ในชั้นสองนะ ผมเพิ่งขึ้นมาเหมือนกัน ตอนแรกมันฉากเริ่มเนี่ย มันอยู่ที่ชั้นล่างนะครับ ชั้นบนสุด ชั้นสามนะครับ ดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง อ่ะ นี่นะ โอ้ วิวสวยนะ โอเพนนี่คืออะไร ประมาณนี้นะครับ มันให้ไปไหนต่อยังไม่รู้เลย <laughs> เกมแนวนี้ก็อาจจะติดเรื่องภาษาเนี่ยนะฮะ อาจจะเล่นยากตรงนี้นะครับ เพราะว่า มันไม่รู้ว่าให้เราทำอะไรนะครับ แต่ว่า เท่าที่ผมเห็นเกมนี้เป็นเกม พี ซี มาก่อน เป็นเกม เป็น เป็นเกม พี ซี นะ ไม่ใช่มาก่อน เป็นเกม พี ซี อยู่ณปัจจุบันนะครับ มีเล่นได้ทั้งมือถือแล้วก็ พี ซี นะครับ นี่ทำอาหารนะฮะ เก็บของมาทำอาหารกินอะไรพวกนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่า อ่า อาหารกับน้ำหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ กดนี้ไปก่อน อ่ะ กินเสร็จแล้วน้ำมันขึ้นนะครับ แต่มันต้องคอยคราฟนะครับ อ่ะ กินน้ำ อาหารกินหน่อยสิ สึกโรคกระเพาะถามหาแล้วถ้าไม่กินนะครับ แต่เกมอาจจะเล่นยากนิดนึงนะ เพราะว่าหนึ่งผมอาจจะไม่เคยเล่นสองนะ มันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพราะฉะนั้นเวลา จะทำอะไรนี่มันก็ต้องคอยมาแปลนะครับ อันนี้จะเป็นการค้าพวกอ่าชุด อาวุธอะไรพวกนี้นะครับ อ่า เข้ามาดูได้ อันนี้ก็เป็นคราฟ ของ ซ่อม พวกประจงประแจธนูลูกดอกพวกนี้นะครับ แต่ว่าภาพ เกมนี้กับ อ่า Once Human กับทางด้าน iQOO Neo สิบ ถือว่าโอเคนะ ไม่ขี้เหร่นะครับ ผมปรับสุดเลยนะ จริงไม่ต้องปรับขนาดนี้ก็ได้นะครับ เราจะปรับแค่อ่าทางด้าน Setting จริงๆเดิมๆมากราฟิกมันจะเป็นแบบแค่นี้นะครับ นี่ แล้วก็ Max Frame Rate จะเป็น Very High นะครับ เนี่ย มันจะอยู่แบบนี้นะครับ แต่ผมจะปรับสุดนะครับ มันก็จะบอกว่ามีใช้การใช้พลังงานเยอะนะ แบตจะลงไวเครื่องอาจจะร้อนนะประมาณนี้ผมก็จะเล่นตามนี้ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ส่วน Resolution มันได้อ่าแค่ High นะครับ นี่ก็ไม่ปรับอะไรเลยนะฮะ อ่าประมาณนี้ส่วนนี้ปรับ โทนสีนะครับ เอาแบบไหน Movie ไหมอ่ะลองดู Movie ดูนะอาจจะเป็นแบบนี้ โอเค เดี๋ยวเราไป ไปไหนต่อยังไม่ดูเลยนะ น่าจะต้องไป อ๋อ นี่มีปืนด้วยนะครับนี่ เออ มีปืนให้เราด้วย เปิดอะไรโซลาร์เซลล์เหรอ รับแสง นี่น่าจะใกล้ตอนเย็นแล้วนะ เดี๋ยวเราออกมาสำรวจกันหน่อยฮะ ไม่รู้จะเจอตัวอะไรบ้างนะ ศัตรูนี่มันก็คล้ายๆกับ อารมณ์เหมือนที่ผมดูหนัง Stranger Things อะ ตัวลำโพง ตัวเอเลี่ยนที่แบบอ้าปากกว้างๆอะไรประมาณนี้นะครับ ของคราฟของอะไรพวกนี้นะครับ ตัว frame rate เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูแล้วกันมันได้เท่าไหร่ อันนี้มันหกสิบนะครับ ผมจะลองวิ่ง แล้วก็เลื่อนด้านข้าง อ่ะ ไม่ได้ มันหยุด มันดู frame rate ยากนะครับ ถ้าตอนเล่นเห็นมันจะหยุดเห็นไหม แต่หกสิบมันมีแน่ๆครับ แต่เกมมันแทรก frame rate ไม่ได้นะ ก็ต้องบอกก่อน เอาออกไม่ได้แฮะ ต้องไปปลดล็อกอะไรหรือเปล่า ดูซิคืออะไร อ๋อ ตักน้ำกิน อื้อหือ เราก็หาตั้งนานน้ำอยู่ไหน เพิ่มขึ้นไหม กินน้ำตรงนี้เลยเหรอ <laughs> จะถูกสุขลักษณะอนามัยไหมเนี่ย พอแล้วมั้ง แล้วยังไง กินได้เลยไหม ก็ไม่เห็นแก้วน้ำเพิ่มเลย ดื่มน้ำก่อน เนี่ยต้องมาคอย ดูอาหารการกินแล้วจะหมดแล้วอาหารการกินเนี่ย นี่จะเป็นพยาบาลนะอ๋ออาหาร มีอะไร อันนี้ยาเหรอ อ๋อยา โอ้กินแล้วดีดแฮะ เนี่ยมันจะงงตรงนี้แหละมันจะไปทำอะไรต่อ แต่ว่าภาพถือว่าสวยนะครับ สวยเลย ภาพโอเคเลยแหละ ภาพสวยมาก เดี๋ยวอันนี้คืออะไร เก็บของเหรอ อืม น้ำมันจะเก็บเยอะแล้วน้ำ น้ำมันจะเก็บง่ายสุดนะผมว่า <laughs> เก็บตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วพอพอพอ เสียงคลื่นเสียงน้ำนี่โอเคเลยนะ เดี๋ยวไปไหนต่อ ยังไม่รู้เลยให้ไปไหน ไกด์เหรอ ดาวน์โหลด setting แต่ว่าโดยรวมภาพสวยนะครับ เดี๋ยวลอง ผมว่าต้องไปทำอะไรภารกิจอะไรสักอย่างแน่เลย มันออก มันออกจากโซนอันนี้ไม่ได้นะครับ ภารกิจ อยู่ตรงไหนเนี่ย ติดแท็ก อืม เมนสโตร จะน่าจะกลับไปบ้านนะ ผมว่า <coughs> ดาวน์โหลดอะไรหรือเปล่า มันมีให้ดาวน์โหลดด้วยนะครับ น่าจะมีหลายฉาก เดี๋ยวกลับมาที่บ้านก่อน เป็นบังเกอร์เลยครับ ไปปิดประตูก่อน ทำอะไรต่อ เดี๋ยวเก็บผีเสื้อก่อนไหม อ่ะ เก็บผีเสื้อก่อนนะครับ ลองคุยสิ
Damn. It,
That was a
you're tougher than...
อืม ตอบมั่วแล้วตอนนี้ <laughs>
Like I said, wreaking
เกมภาพสวยนะครับ
wreaking havoc.
แต่ก่อนเริ่มเกมมันจะให้มีเรา แต่งตัวตัวละครด้วยนะครับ
Like I said, they think could be wreaking havoc.
อันนี้ผมเคยเล่นไปแล้วรอบนึงแหละ แต่เครื่องเก่าก็เลยพอมาโหลดแล้วลิงก์กับ Google เนี่ย
They think deviations are sometimes could be wreaking havoc.
มันก็จะเป็น การเล่นต่อเนื่องจากคราวที่แล้วนะครับ ดูไปดูมาน่าเหมือนพอป็อกบ้านะ
Yes.
Do you?
It's possible. Meta, would
ไปไหนต่อทีนี้ เกมมันก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะ ลองเล่นดูสักพักก่อนแล้วกันนะครับ แต่โดยรวมภาพสวยนะฮะ นี่ปรับสูงสุดเลยภาพก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใหม่ในคลิปต่อไปครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ อันนี้คือเกม Once Human นะครับ มาลองกับทางด้านโทรศัพท์ iQOO Neo สิบ นะครับ ภาพถือว่าโอเคเลย